ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A23 ครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกม ลอง test เกม 1 ชั่วโมงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ความลื่นไหลความ smooth เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเราที่ชาร์จเต็ม 100%แล้วนะครับผมเล่นเกมไป 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกับเจ้า Samsung Galaxy A23 เครื่องนี้ก็โอเคครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed Samsung Galaxy A23 นะครับราคาขายอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับรองรับแค่ 4G เนาะตัว 5G ยังไม่ได้รองรับนะครับผม ก็โอเคมาเรามาลุยกันเลยครับก็จะเล่น ROV แล้วก็ PUBG เนาะระหว่างเข้าเกมผมก็จะไม่ตัดนะครับแต่ว่าระหว่างเล่นเนี่ยขออนุญาตกอไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A23 เปิดตัวมาพร้อมกัน 3 รุ่นนะจะมี A13 ราคาขายอยู่ที่ 6,499 บาท มีวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็ A23 7,999 บาท ก็มีวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบโอ้โห ตัวนั้นสเปคดีมากครับ Galaxy A53 14,499 บาท ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลย ผมว่า Samsung มารอบนี้สเปคเขาแบบโอเคนะหลังๆมา Samsung ให้สเปคมาผมว่าไม่ขี้เหร่เลยครับในเรื่องแบบตัวสเปคในเรื่องตัวการใช้งานหรือว่าในเรื่องตัวแบบความแบบตัวดีไซน์อะไรของเขาเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ Samsung ทำออกมาได้ดีมากๆครับ โอเคมาเข้าเกมมาแล้วครับเรามาลุยกันเลย ก่อนจะลุยขออนุญาตพาเพื่อนๆดูตั้งค่าก่อนแล้วกันตัวนี้นะครับ CPU ที่ได้มาจะเป็น Snapdragon 680 นะครับก็ ภาพ HD เนี่ยเปิดสูงมากได้เนาะการแสดงผลเรายังไม่สามารถดันไปสูงมากได้นะครับ Particle ผมปรับสุดนะ สนามรบเนี่ยก็จะมีตัว FPS สามารถที่จะดันไปสูงได้นะครับนี่คือการตั้งค่ากราฟิกของเขาผมก็ปรับสุดทุกอย่างเท่าที่เขาจะปรับได้นะครับ เตรียมพร้อมครับผม ตัว Snapdragon 680 นะครับตัวผมเองเนี่ยได้ลอง test ก็เขาอยู่ในหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะก็น่าจะเป็นตัวชิปแบบมหาชนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับน่าจะอยู่ในหลายๆรุ่นเลยตัวนี้เนี่ยเพราะว่า CPU ก็เป็นตัวแรงใช้ได้เลยนะครับความลื่นไหลความ smooth หลังจากที่ได้สัมผัสมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับการใช้งานทั่วไปเนี่ยแรงหายห่วงอยู่แล้วครับการเล่นเกมก็ทำออกมาได้ดีเนาะ เนี่ยครับ feeling ในการสัมผัสเนาะจอสัมผัสดีมากครับ ที่สำคัญตัว Samsung Galaxy A23 ตัวนี้นะครับได้จอมาที่ 6.6 นิ้วความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus นะครับยังไม่พอตัว refresh rate เนี่ย สูงอยู่ที่ 90 Hz เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะเนี่ยครับลื่นปื๊ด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 เลย อันนี้คือวิดีโอ skin นะครับ ก็โอเคครับตัววิดีโอของเขาก็เนียน smooth ดี มาพร้อมกับแรม6 จิกนะครับตัว ROM เนี่ย128 จิกตัวแรมของเขาก็มีฟีเจอร์ตัวแรมพัดมาให้ด้วยเนาะก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบ ขยายเพิ่มไปแค่ไหน2 กิก4 กิก6 กิกนะครับถ้าเราเลือกสุดเลย6บวก6ก็เป็น12เลยนะครับ ก็เหลือๆครับผมตัวแรมของเขาเนาะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้นะครับแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ครับชาร์จเร็วก็เป็นชาร์จเร็วแบบปกติทั่วไปครับชาร์จเร็ว 15 วัตต์นะก็เพียงพอต่อการใช้งานครับอาจจะไม่ได้แบบเร็วหวือหวามากแต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยมีมาแบบเต็มร้อยจัดเต็มแน่นอนครับในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขาเพราะว่าเป็นชาร์จที่อยู่กับ Samsung มานานมากๆครับสำหรับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ตัวนี้ Adaptive Fast Charge ของเขาเนี่ย ผมได้ใช้มาตั้งแต่นู่นนะครับสมัย ถ้ารุ่นแรกที่ผมได้ใช้น่าจะเป็นตัว Note 5เนาะแต่ว่าเขามีมาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นอีกนะครับตัวชาร์จเร็วของเขา ก็ความปลอดภัยก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้ว frame rate ของเราก็จะอยู่ประมาณถ้าอารมณ์นิ่งของเขานะจากที่ได้ลองเล่นลองสัมผัสก็ จะอยู่ราวๆประมาณ50เนาะ50 60ประมาณนี้ครับวิ่งประมาณนี้ on หนักๆก็ร่วงลงไปแบบ40กลางๆ40ต้นๆบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ดีครับดี feeling ในการเล่นดีนะจอสวย touch ติดมือดีแล้วก็ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็เนี่ยจัดเต็มอยู่ครับถือว่าโอเคครับผม
To victory.
ตัวนี้นะตัว A23 เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องตัวกล้องถ่ายภาพครับปกติสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาพร้อมๆกันในช่วงเวลาเดียวกันนะครับใน rate ราคาเดียวกันเนี่ย ก็ กล้องก็จะลดเหลือ2ตัว3ตัวบ้างนะครับแต่ว่า Samsung A23 เนี่ยยังได้ตัวกล้องถ่ายภาพมาแบบครบเนาะ ได้กล้องหลังมา4เลนส์นะครับมีความละเอียดหลักอยู่ที่50ล้านมีเลนส์มุมกว้างมีเลนส์ macro มีเลนส์ depth ครับมีมาให้เราได้ใช้งาน ทุกระยะเลยนะครับปกติถ้าสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวพร้อมกันใน rate ราคานี้เนี่ยก็จะมีเลนส์หลักเนาะแล้วก็มี เลนส์แบบเลนส์วัดระยะแค่นี้เองนะครับหรือว่าเลนส์ macro มาอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชอบ ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้แต่ว่าเนี่ยเขายังมีมาให้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นจนจบเกมก่อนแล้วกันนะครับผม
Only the righteous will prevail.
โอเคครับผม ROV เกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โหเล่นมันมากๆเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นมาได้ประมาณ18นาทีนะครับแบตเตอรี่100เหลือ96ใช้ไป4นะครับผม ก็โอเคยังไม่สรุปแล้วกันนะยังไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงนะต้องรอดูครบ1ชั่วโมงนะครับผม ความลื่นไหลความ smooth ในเกมแรกก็โอ้โหมีมาแบบจัดเต็มครับ feeling ในการ touch เนี่ยดีมากๆแล้วก็ตัวภาพการแสดงผลกราฟิกสวยมากครับตัวจอแสดงผลออกมาได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ตัว feeling ในการ touch การสัมผัสเนี่ยติดมือดีมากๆครับ ก็ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดา 18 นาทีแรกผ่านไปนะครับความร้อนเป็นยังไงบ้างผมว่าความร้อนเขาโอเคนะคุมได้ดีครับแล้วก็เนี่ยมาเลือกตัวละคร ครั้งที่2เกมที่2ก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้เนาะยังทันอยู่นะครับ feeling ในการ touch เนี่ยครับหมุนติ้วติ้วเหมือนเดิมซานิดผมภาพกราฟิกสวยมากครับ feeling ในการ touch เนี่ยติดมือดีมากๆครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นเกมที่2ต่อกันแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่เหลือ96นะใช้ไป4เองนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเกมมาได้29นาทีแล้วนะครับเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะก็ความลื่นไหลความ smooth ก็ยังมีมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ยังเล่นได้ดีเนาะอาการก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงนะครับก็คือเล่นได้ดีปกติเลยครับทำออกมาได้ดีมากความร้อนคุมได้ดีครับ frame rate อย่างที่ผมพูดไปครับก็อารมณ์อยู่ราวๆประมาณ40ถึง60ประมาณนี้นะครับผมวิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ ความลื่นไหลความ smooth มีมาแบบจัดเต็มครับแล้วก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เหลือ93ครับผมใช้ไป7ครับผมก็ต้องรอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่า1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ครับก็ครึ่งชั่วโมงใช้ไป 7% ครับผม ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ดีนะไม่ได้อึดมากนะครับก็ไม่ได้กินมากถ้าเทียบกับแบบเฮ้ยจอ 90 เฮิร์ตซ์ความลื่นไหลความ smooth ได้ขนาดนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ต้องมารอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่า1ชั่วโมงครับผมจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม ROV เกมที่2ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาได้ประมาณ21นาทีเลยนะครับแบตเตอรี่ของเราจาก96จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ91นะครับก็ใช้ไป 5% เนาะแล้วก็เกือบจะ40นาทีนะครับแบตเตอรี่100เหลือ91ก็ใช้ไป9นะครับผมโอเค ยังไม่สรุปครับยังไม่สรุปเดี๋ยวรอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่า1ชั่วโมงจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตเล่น ROV ต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันกำลังมันเลยครับกำลังติดลมเลยโอ้โหเป็นสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ เวลาเล่นเกมแล้วอย่างเงี้ยแหละครับเข้าได้เข้าเข็มจังหวะมันแบบโอ้โหบีบหัวใจมากครับ ก็ความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับถ้าถามผมแล้วว่าความร้อนในระดับนี้เราเล่นต่อได้อีกแค่ไหนพี่ก็โอ้โหเล่นไปเถอะครับเล่นจนเหนื่อยจนล้าเองก็คือ ความร้อนคุมได้ดีครับคุมได้ดีเราเล่นไปเนี่ยก็ไม่เห็นอาการแบบสะดุดหรือว่ากระตุกให้เห็นนะตัว frame rate ของเขานะครับผมเล่นแบบปรับสุดทุกอย่างเลยก็อารมณ์ประมาณ40ต้นๆก็วิ่งระหว่าง40ต้นๆ40ปลายๆบางทีก็50ต้นๆบางทีก็อยู่จังหวะตัวคนเดียวเนี่ยอยู่ในช่วง60ก็มีนะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยก็ feeling ในการ touch ดีมากลื่นไหล smooth มากครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่น ROV เกมที่3ต่อกันแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เล่นเกมมาได้ประมาณ53นาทีแล้วนะครับความลื่นไหลความ smooth เป็นยังไงบ้างก็ ยังมีมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเป็นการเล่นต่อเนื่องเกือบจะ1ชั่วโมงแล้วนะครับก็ frame rate เนาะเนี่ยครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ40ปลายๆ50ต้นๆนะครับ กราฟิกก็ยังลื่นไหล smooth ดีนะครับ feeling ในการ touch ก็ยังดีความร้อนก็โอเคครับผมถือว่าเขาจัดการได้ดีเนาะ
Let's fight for a better future.
เคลียร์ creep เลนกลางที Dark Slayer has been defeated.
โอ้โหอยู่ถอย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 มันมาเยอะมันมาเยอะ
ถอย
โอ้โหผมไปไม่ถูกเลยครับเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับในช่วงปลายๆชั่วโมงก็ประมาณนี้นะครับผมว่าก็ยังโอเคนะสำหรับการเล่นต่อเนื่องเนาะก็โอเคเดี๋ยวเรามารอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าครบ1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เหลืออีกประมาณ5นาทีเนาะโอเคครับผมก็จะครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับพร้อมกับเกมที่กำลังจะจบลงครับผม แถมแถมแถมโอ้โหแพ้ครับผมรอบนี้ ก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเกม ROV ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเล่นต่อเนื่องแบบ3เกมติดต่อกันเลยนะครับว่าจะไปเล่น PUBG Mobile แต่ว่า ไม่ทันครับผม ก็ความลื่นไหลความ smooth ถือว่าโอเคครับ Snapdragon 680 ทำออกมาได้ดีความร้อนเขาคุมได้ดีนะครับความร้อนถือว่าคุมได้ดีมากๆแล้วก็ feeling ในการ touch กราฟิกเนี่ยครับอยากให้เพื่อนๆดูก็สวยมากครับผม มาครบ1ชั่วโมงแล้วครับ ก็ขออนุญาตกดหยุดแล้วกันก็ตัวเกมที่3เนี่ยผมใช้เวลาเล่นไปประมาณ20กว่านาทีนะครับ แบตเตอรี่ของเราตอนนี้เนี่ยเหลือ86เนาะ1ชั่วโมงนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 14% เกมแรกเนี่ยเล่นไปประมาณ18นาทีแบตเตอรี่จาก100เหลือ96ใช้ไป4นะครับเกมที่2เนี่ยเล่นไปประมาณ21นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก96เหลือ91ก็ใช้ไป5และก็สุดท้ายนะครับเล่นไปประมาณ20กว่านาทีแบตเตอรี่จาก91เหลือ86นะครับผมก็ใช้ไป 5% ก็โอเคครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้หวือหวามากนะครับไม่ได้กินมากเนาะแต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยการควบคุมความร้อน feeling ในการ touch ดีมากๆครับ โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ